นำนำเรียนไปแล้ว และการทำ OTOP Flagship Store อันนี้เป็นคล้ายๆหน้าต่าง OTOP ร้านช็อป OTOP อะไรที่อยู่ในทำเลที่ที่เรียกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นได้ตอบรับจากนักท่องเที่ยวอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะทำด้วย การทำ branding เขาเรียกสินค้า คือชาว OTOP เราเนี่ยหลายคนนะทำส่งให้บริษัทต่างประเทศนะ เขาบอกเนี่ย แล้วทำไมไม่เปิดเผยตัวเองว่าตัวเองเนี่ย โลโก้ของตัวเองทำไมไม่ทำขึ้นมา ทั้งๆที่ผลิตภัณฑ์ตัวเองเนี่ยทำส่งแบรนด์เนมทั้งหลายหลายยี่ห้อ เขาบอกว่ากลัวว่าถ้าใช้ของตัวเองแล้วคนจะไม่ซื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแนวคิดรัฐบาลบอกไม่เอา คุณทำ branding เลย อาจจะเป็น branding Thailand อะไรเนี่ย คุณก็จดสิทธิบัตรใช่นะฮะ จดสิทธิบัตรใช่ เพราะตัวนี้จะเป็นมูลค่าอีกตัวหนึ่ง เราก็จะส่งเสริมให้เขาทำตัวนี้ แทนที่จะมาแอบส่งให้คนอื่นทำนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจับคู่ระหว่างผู้ผลิตกับผู้จำหน่าย อันนี้เราจะ matching กันนะครับ ซึ่งอาจจะมีไม่มากระยะแรกนะครับ ในการ matching นะฮะ ในเรื่องการสนับสนุนผู้ประกอบการ อันนี้ตัวผู้ประกอบการนะครับ ก็จะทำเรื่องการแยกกล่องตะกี้นะ ว่าเพื่อแยกแล้วใครอยู่ตรงไหนจะต่อยอดยังไง อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเป็น เอ บี ซี ดี นะครับ แล้วก็เรื่องการทำเรื่องฝีมือทักษะเพิ่มทางเลือกให้เขา บางคนเนี่ยไม่เก่งเนี่ยยังทำอยู่ก็บอกเปลี่ยนฮะ มาทำตรงนี้ดีกว่านะครับ คัดเลือกของดีของจังหวัดที่จะเป็นของฝาก อันนี้เป็นโครงการหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยผู้ประกอบการ พัฒนาของฝากประจำจังหวัดขึ้นมาให้ได้เป็นเอกลักษณ์ ทำพวกเอกลักษณ์ขึ้นมาไม่ให้เหมือนกันนะ ทำขึ้นมา ตรงนี้ผู้ประกอบการชาวโอท็อปเองก็จะมีตลาดที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ส่งเสริมให้มีระบบพี่เลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจนะอันนี้อาจจะต้องมีการตั้งทีมงานพี่เลี้ยง เพราะตอนนี้ที่โอท็อปมาขายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่มีพี่เลี้ยง มีแต่ทะแนะนะครับ เรื่องการทำประสิทธิภาพนะในเรื่องของการทำบรรจุภัณฑ์ ศูนย์บริการเรื่องให้ความรู้เรื่องเหล่านี้นะครับ ก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นวิจัยพัฒนาตัวนี้นะ เรื่องแผนธุรกิจ หลายกลุ่มนะครับ ที่ไปจ้างเขาเขียน เพราะเขาบอกต้องมีแผนธุรกิจ ก็เลยไปจ้างเขาทำ แต่พอคุยคุยกันแล้วเนี่ย แกไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทำมาทำไมแผนธุรกิจนะครับ ทำไมต้องทำสวอต สวอตมันคืออะไรนะฮะ หาจุดอ่อนจุดแข็งของตัวผลิตภัณฑ์หาอย่างไร แกก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าแกมีเป็นเล่มออกมาไง ก็ต้องไปคุยกันเรื่องแผนธุรกิจคืออะไรนะครับ ในเรื่องของระบบงานนะครับ ตรงที่เรากำลังจะลงทะเบียนตัวนี้จะเป็น Database ทั้งหมด ลงทะเบียนคัดสรรด้วย ลงทะเบียนผู้ประกอบการตรงนี้ด้วย สองทะเบียนที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นฐานข้อมูลทั้งหมดเลย ที่ทุกกระทรวงจะใช้ร่วมกัน รวมถึงภาคเอกชนด้วย ที่เขาจะเข้ามา พอตอนนี้พอถามเรื่อง OTOP เนี่ย เขาไม่มีข้อมูล อย่างสมมุติ เขาจะแมทชิ่งนะครับ บอกเอาเฉพาะพวกที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จักสาน ถ้าฐานข้อมูลตัวนี้มันเรียกขึ้นมาได้ปุ๊บ แล้วจักสานเนี่ยประเภท A เนี่ยไปสู่สากลเนี่ยมีสักกี่กลุ่ม อันเนี้ยมันต้องตอบคำถามได้ พวกผู้ประกอบการเนี่ยเขาถึงเข้ามาดูให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในฐานข้อมูลตัวนี้ทำได้ เรามีการปรับเกณฑ์ในการคัดสรรและการลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมนะครับ แต่ก็ปรับไม่มาก แต่ปรับเพื่อให้มันทันสมัยนะครับ แล้วก็พัฒนากลไกในการบริหารโครงการให้มากขึ้น โดยเฉพาะการบูรณาการกระทรวงทบวงกรมภาคเอกชนพวกนี้นะเข้ามา จัดตั้งเป็น OTOP Center ในระดับตำบล อันนี้เป็นเป็นแนวคิดของรัฐบาลนะครับ ว่าเราจะตัดจัดเป็น OTOP Support Center เนี่ย จะ support เรื่องอะไร จะเป็นเรื่องวิจัยพัฒนาหรือเปล่า จะเรื่องบรรจุภัณฑ์ไหม หรือจะเรื่องบริหารจัดการ อันนั้นก็ต้องว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ผลักดันให้มีการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา หลายกลุ่มนะยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์ ไม่ไปจดสิทธิบัตรของตัวเองนะครับ เพราะแกไม่รู้ว่าจดไปทำไมนะ เรื่องวิจัยตลาด อันนี้สำคัญอย่างที่เรียนแล้วนะครับ เราก็จะมาเสริมระบบงานตัวนี้ การถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่คนรุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้กระทรวงศึกษาเขาเขาบอกว่าเขาจะทำหลักสูตรพวกนี้ในในโรงเรียนนะครับ ในระดับประถมศึกษา ตอนนี้ก็ทราบว่าเริ่มมีตั้งหลายโรงแล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายนะครับ หลายจังหวัดทราบว่ามีการคัดคลัสเตอร์ใช่ไหม เครือข่ายแต่ละประเภทเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางจังหวัดนี่แกก็ไม่ยอมตั้งผู้ประสานงานหรือประธานเครือข่ายรายสาขารายคลัสเตอร์นะ แค่จัดคลัสเตอร์เฉยๆนะครับ ก็ฝากนะครับในเรื่องของเครือข่ายรอบนี้ทางรัฐบาลจะเดินเต็มตัวแล้วนะครับ เครือข่ายประเภทผลิตภัณฑ์ เพราะที่เราทำมามันเป็นเครือข่ายบริหารนะ เพราะฉะนั้นพวกเครือข่ายผ้า เครือข่ายอาหาร เครือข่ายเครื่องดื่มเนี่ยต้องชัดขึ้น แล้วในเครือข่ายพวกนี้ก็มีขายย่อยๆนะ พวกผ้าเนี่ยมันก็ต้องมีผ้าทอมือผ้าไม่ทอมือหรือผ้าแปรรูป ผ้ายังไม่แปรรูปแล้วแต่ก็ไปจัดขายย่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของแหล่งทุนนะครับ ตอนนี้จะมีทุนเยอะนะ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี Bank เนี่ย เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเขามีโปรแกรมที่จะให้ชาว OTOP โดยเฉพาะเลย แล้วผมกำลังคุยกับทางผู้จัดการ เอส เอ็ม อี Bank บอกว่าเอางี้ไหมท่าน ผมจะส่งรายชื่อคนที่เข้ามาประกวดแผนธุรกิจเนี่ย เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ย รายชื่อ เจ็ดสิบหก กลุ่มเนี่ยให้ท่านเลย พวกนี้ถ้าไปขอท่านเนี่ยท่านให้เลยนะ ท่านบอกโอเคเลย เพราะเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ทาง เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยมาเป็นกรรมการด้วยครั้งที่แล้วเนี่ย เขาก็นั่งดูอยู่นะครับ บางกลุ่มเนี่ยเขาบอกให้ได้เลย เดินเข้าไป เพราะฉะนั้นใครที่มีแผนธุรกิจ แล้วก็แผนธุรกิจได้รับการคัดเลือกผ่านการเวทีประกวดระดับจังหวัด โดยเฉพาะระดับประเทศเนี่ย เราจะออกใบรับรองให้นะครับ ว่าอันนี้เขามีแผนธุรกิจแล้ว ไปขอรับสนับสนุนจาก เอส เอ็ม อี Bank ได้เลย ไอ้กองทุนหมู่บ้านเนี่ยก็หวังบ้างนะ แต่อย่าไปหวังมาก เพราะบางแห่งเขาก็ไม่ให้นะ หมด อันนี้เรื่องที่อยากจะฝากพวกเราช่วยดูนะครับว่าการบูรณาการ OTOP เนี่ยเราก็พูดกันมานานนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกพอพูด OTOP ก็พอชอทำไปตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ ท่านนายกก็ฟันธงเลยท่านบอกไม่เอาละ เอาอย่างนี้เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยขอให้กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นแม่งานในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็กระทรวงวิทยาศาสตร์พาณิชย์ศึกษาเรื่องอะไรพวกนี้ วัฒนธรรมนี่ก็จะเป็นตัวเจ้าภาพร่วมเสริมให้ความรู้ แต่ว่าแม่งานหลักในอุตสาหกรรม เรื่องวัตถุดิบก็ให้อุตสาหกรรมกับเกษตรเป็นตัวหลักนะครับ ในการดูต้นน้ำวัตถุดิบ การตลาดเนี่ยให้กระทรวงพาณิชย์นะครับ การต่างประเทศ ไอ ซี ที เนี่ยมาช่วยดู เพราะ ไอ ซี ที จะดูเรื่องตลาด ระบบ ไอ ซี ที นะครับ สมัครมหาดไทยหรือท่องเที่ยวเอกชนอะไรเนี่ยจะเป็นตัวเสริมนะครับ เรื่องมาตรฐานก็ให้อุตสาหกรรมเกษตรและสาธารณสุขเนี่ยช่วยกันเป็นแม่งานนะ เรื่องระบบโลจิสติกส์ตรงนี้ให้อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ อันนี้ไม่แน่ใจแต่มันจะมีคมนาคมเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์เข้ามาด้วย ตรงนี้เรื่องระบบโลจิสติกส์ เรื่องเครือข่ายเนี่ยก็มอบให้มหาดไทยเป็นแม่งานนะครับ หน่วยงานอื่นพวกพาณิชย์อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนี่ก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูหลักๆในเรื่องของเครือข่าย นึกออกนะ เรื่องอื่นเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพร่วมครับ เราจะเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องเครือข่าย เพราะฉะนั้นที่บอกให้จังหวัดคัดเลือกเครือข่ายคลัสเตอร์เนี่ย เครือข่ายที่ว่าเนี่ยจะเน้นสองมิติ หนึ่ง เครือข่ายคลัสเตอร์คือเครือข่ายกลุ่มประเภท ที่ว่านะครับห้าประเภท อันที่สองเครือข่ายประเภทที่จัดผู้ประกอบการ เอ บี ซี ดี ตรงนี้ก็จะมีจัดเครือข่ายอีกรอบ แล้วก็อันที่สามเครือข่ายเชิงพื้นที่นะครับ เราจะมีการจัดเครือข่ายเชิงพื้นที่เป็นคล้ายๆเป็นโซนนะครับ อย่างสมมุติโซนนี้ถ้ากินกาแฟเนี่ยโซนนี้จะไปกาแฟมะพร้าวอะไร ให้มันมีความเชื่อมโยงกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลกำลังออกแบบอยู่ว่า OTOP ในเชิงของคลัสเตอร์พื้นที่เนี่ยจะทำยังไง โดยจับมือกับทางการท่องเที่ยวด้วย ในส่วนของเรื่องแรงงานนะครับ ก็จะให้สถาบันศึกษาเนี่ยกับกระทรวงแรงงานเนี่ยเข้ามาช่วยกันนะครับ ทั้ง